สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับก็วันนี้ผมมีเข้าทองไปนะครับผม โดยเป็นการเทรดจาก time frame ใหญ่นะครับท่านี้ผมเพิ่งฝึกมาเมื่อวานนี้นะครับ ดูแค่ time frame day กับ 4 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าเหมือนเงื่อนไขจะผิดนิดหน่อยนะครับ ข้อแรกเลยคือ เขาไม่ได้เป็นเทรนขาลงนะครับ ที่ผมพลาดนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือถ้ามองอีกมุมหนึ่งเขายก low นะครับ เพราะว่าวันนี้เขาจบ bearish นะครับ แล้วก็วันถัดมาเขาจบ bullish นะครับ ถ้าว่าตรงนี้เขาสร้างแนวรับขึ้นมานะครับ แรงขายก็ลดน้อยลงนะครับ เงื่อนไขของท่านี้ก็ต้องเป็นเทรนนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างตรงนี้นะครับ ที่เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ยก low นะครับ ยก low จังหวะนี้ก็ขึ้นมาย่อสร้างแนวรับนะครับ แต่ว่าแท่งนี้จบ bearish ใช่ไหมครับ ก็จังหวะที่แท่งนี้เปิดบริเวณนี้ครับ ก็คืออยู่ที่ปลายของแท่ง bearish นะครับ ถ้าใน time frame 4 ชั่วโมงทำแท่งกลับตัวแบบนี้นะครับ ระดับ 4 ชั่วโมงแท่งเทียนชนะกลับตัว อันนี้ผมจะเข้านะครับ เพื่อที่จะให้ราคาวิ่งขึ้นไปต่อนะครับ แต่จังหวะนี้เห็นไหมครับเขา sideway ครับเขาไม่ได้เป็นเทรนทีนี้เราไปดูภาพ 4 ชั่วโมงนะครับปุ๊บนี่นะครับ 4 ชั่วโมงจะเห็นว่าเขาทำแท่งเทียนกลับตัวเรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะลงต่อนะครับ แต่ด้วยความที่กราฟ day เขาจบไม่เต็มแท่งนะครับเขาจบ body ค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วผมก็ไปเข้าบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ไม่เป็นเทรนนะครับ เท่ากับว่าเงื่อนไขของผมหายไปหลายข้อนะครับ ก็เลยโดนกิน stop ไปนะครับ ผมรู้ว่าท่านี้ผมเพิ่งฝึกมานะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะใส่แค่ 1%นะครับ จุดเข้าของผมก็คือ 4 ชั่วโมงจบแท่งนะครับ แท่งนี้นะครับ ทำทรงกลับตัวเป็นขาลงนะครับ ผมก็เข้าไปนะครับ stop loss ที่ปลายไส้ทางด้านบนนะครับ แต่ผมเห็นว่าเงื่อนไขหายไปหลายข้อนะครับ ตอนนี้เขาจะขึ้นมากิน stop นะครับ ผมก็ออกไปก่อนนะครับ ก่อนที่เขาจะวิ่งขึ้นมากิน stop loss ผมนะครับ ก็โดนไปเกือบ 1%นะครับสำหรับท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมขอบคุณครับ